สวัสดีค่ะ แคทค่ะ
เฟรมค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่
คู
คูโบต้าฟาร์ม วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปชมอะไรคะน้องเฟรม
ไปชมกับรถขุดคูโบต้าถ้าพร้อมแล้ว
ไปกันเลย ไป และที่ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับรถขุดคูโบต้าที่อยู่ภายในคูโบต้าฟาร์มการจำลองรูปแบบการทำงานของรถขุดให้เราได้เรียนรู้
ซึ่งมี
และสามารถทดลองขับได้ รถขุดคูโบต้าเป็นรถที่มียอดขายอันดับหนึ่ง และมีให้เลือกหลากหลายรุ่น ตอบโจทย์การทำงานแบบมืออาชีพเลยนะน้องเฟรม
รถขุดคูโบต้าไม่ได้มีดีแค่การขุดดินอย่างเดียวนะคะพี่แคท แต่ยังสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลาย ให้เหมาะแก่พื้นที่ในการทำงานของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นงานสวน งานก่อสร้าง และรุ่นที่แนะนำสำหรับชาวสวนนั่นก็คือ KX033 ที่มาพร้อมกับรูปโฉมใหม่ ห้องโดยสารกว้างขวาง แอร์เย็นสบาย มาดูจุดเด่นของรถคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ระยะขุดลึกสุดอยู่ที่ 3.1 เมตร ระยะขุดไกลสุดอยู่ที่ 5.1 เมตร มีโรลเลอร์ทั้งหมดข้างละ 4 ลูก เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของชุดตีนตะขาบ เบาะนั่งรองรับสรีระของผู้ขับขี่ให้ลดความเมื่อยล้าในการทำงานได้ด้วยนะคะ และมาพร้อมกับระบบคริสคูโบต้านวัตกรรมอัจฉริยะ ที่จะรายงานทุกความเคลื่อนไหว การแจ้งเตือนการโจรกรรม และยังคอยเตือนการบำรุงรักษาให้มีประสิทธิภาพ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นแบบ Direct Injection 3 สูบ 4 จังหวะ ขนาดเครื่องยนต์ 27.5 แรงม้า ระบบระบายความร้อนเป็นแบบดูดเข้าและเป่าออกค่ะ ห้องเครื่องยนต์ออกแบบมาให้ง่ายต่อการบำรุงดูแลรักษา
ว้าว ใช้งานได้หลากหลาย แถมบำรุงดูแลรักษาง่ายขนาดนี้ ถูกใจพี่ๆกันบ้างไหมล่ะคะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อที่เราสองคนพูดนะคะ อยากให้มาลองขับด้วยตัวเอง สนใจทดลองขับติดต่อหาเราได้เลยที่คูโบต้าจันทบุรี
เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆ รถขุดคูโบต้าพอจะเป็นที่หนึ่งในใจของพี่ๆแล้วหรือยังคะ
แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการสอบถามข้อมูลของรถขุดนะคะ ก็สามารถโทรหาพวกเราสองคนได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลย แล้วก็สามารถไปพบพวกเรานะคะ ได้ที่คูโบต้าจันทบุรี สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย